กดบันทึกหรือเปล่า มึงมาจากมือเหรอออกจากบ้านมาได้จากมือเหรอ
ออกมาเมื่อวาน
ออกมาจากบ้าน ออกมาแต่ไส
ออกมาจากบ้านครับ
ฮะ
มาจากบ้านครับ
มึงเกิดชีวิตคือมันเหรอบอกคุ้ยมาคือมันต้องทา เออนางก่อนไอ้ถาม ตั้งใจสิไปใส่ ตอบดังๆไอ้ไหน
ผมว่าจะมาเล่นกับอ้าย อ้ายที่เคยรู้จักกัน
ซื้อหยัง
เพิ่นชื่อจอนนี่
ฮะ
เพิ่นชื่อจอนนี่
ซื้อจอนนี่เคยหูจักกับเรา
ครับ ครับที่มาปีก่อน
สิบห้าปีก่อน
เคยเล่นเที่ยวนำกัน
เล่นเที่ยวน้ำกันเล่นอยู่ไส
เล่นอยู่เล่นอยู่อุบลครับ
อยู่อุบล
อยู่ข้างโขงแม่
อยู่ข้างโขง
ครับ
ตอนนั้นเราเป็นหยังเราเห็นหยัง
เราเป็นตำรวจอะ
เราเป็นตำรวจเราซื้อหยัง
เราชื่อจอนนี่
เราเราเห็นหยังก่อนนะ แล้วมึงพอให้พ่อเรา
พ่ออยู่ครับแล้วผมผมผมอยู่ไปเรียน
เนี่ย เอากล่องไม่ไกลนะมันจะได้ยินเสียงมันเออฮะ มึงเรียนอยู่ไส
ผมเรียนอยู่สารคาม
เรียนอยู่สารคาม
ครับ
ไปพ่อเราอยู่ไส
พ่อเราอยู่อุบล
คือเดี๋ยวมาพ่อเรา
ผมมันหาเล่นในโลก
หาเรียนให้โล
ครับ
เรียนโลอยู่ไส
โลกอันโส
ให้โลงานศพ
ครับผมเพิ่นก็เลยบอกให้ผมไปเล่นอยู่คาสิโน
เรียนอยู่คาสิโน
ครับ
คาสิโนอยู่ไสอยู่บอล
ว่าวันวังลาว
บอลฟังเล่าว
ครับ
มึงขามไปฟังเล่าวเลยบ่
ครับวังลาว
บอลผู้ใดอยู่ฟังเล่าว
บ่รู้
ฮะ
บ่อนผู้ใดอยู่เฒ่าแก่มันหลายมันหลายมันหลายหม้องแหมอ้ายบ่อนน้อยบ่อนใหญ่คาสิโนน้อยคาสิโนใหญ่
มึงเบิดเงินไปหลายในตอนไปเล่น
ผมผมบ่ได้เบิดเดะผมได้ เพิ่นขายปลาไหม้ให้ผมเนาะ
อืมเดี๋ยวจักล้าน
ซื้อที่บ่ได้หลายอ้าย
จักล้านล่ะ
หลายล้านครับ
จักล้านล่ะ
ประมาณสักโอ้ผมบ่ได้จำผมจำบ่ได้
เออเอาคร่าวๆถึงยี่สิบล้านวะ
ครับ บ่ครับหลายกว่านั้นอ้าย
สามสิบล้าน
หลายกว่านั้นอยู่
สี่สิบล้าน ห้าสิบล้าน
โอ้แต่ผมซื้อที่ไม่ใหญ่ร้อยเอ็ดเด้อไม่ใหญ่ร้อยเอ็ดขายให้ผม อยู่สิบเอ็ดล้านโอ้หลายครับหลายครับ
แสดงว่ามึงมีเงินหลายสิบล้านแม่นบ่
ครับหลายหลายครับหลายสิบล้าน
โอ้ เหลือจักบาทตอนนี้ที่
บ่ยังจักบาทเลยบ่ยังจักบาทเลย
เออ ไปใส่เบิดเงินมึง
ผมมันออกเหล้าออกยา
ฮะ
อาจารย์ให้ออกเหล้าออกยาอยู่วิไลมันแตกออกมา
เออ
ผมลืมข่าวเลยมันแตกกินหยังบ่ได้ผมเลยหนีแหม
เออหนีไปใส่ไปทีตัวนี้
ผมหนีเมือบ้านเลยอันว่าจะมีแต่เรื่องราวมีแต่ตีกันเนาะพวกนึงอยู่ในนั้น
แล้วเงินทั้งเบิดห้าสิบล้านไปใส่ละ
ผมบ่ได้เอาหยังเลยผมถิ่มแล่นหนีเลยผมบ่บ่ได้บ่ได้ถิ่มผมผมออกเอง
ถิ่มเงินแลนเลย ฮะ ถิ่มเงินแลนเลย
บ่แม่นผมผมมันเฮ็ดอั่น เงินนี่บ่ได้ถิ่มคือผมออกไปฝากไว้แล้วผมซื้อห้องซื้อที่ซื้อเรือน
โอ้ซื้อคอนโดพร้อมบ่
ครับซื้อห้องแม่นคอนโดแม่นคอนโด
ซื้อห้องบ่ ซื้อห้องจักล้าน
ห้องก็หม้องละแสนสองแสนห้องไว้ครับ
ห้องละแสนสองแสนซื้อไปหลายหม่องบ่
หลายหม้องอ้าย
อ๋อ อยู่ไสแน่ล่ะพี่นี่ถ้ากูไปเอาในหน้า
ที่สารคามร้อยเอ็ดครับ
บ่
ครับอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นก็มีบ่โอ้ขอนแก่นมึงก็มีที่
ครับ ครับ
ซื้อหลายสิบล้านที่ซั่นนี่
หลายอ้ายอยู่อำเภอกระนวนหลาย
อำเภอกระนวนก็มีแม่มึงผู้ใดเนาะไปอยู่ของมันเด้พวกมึงนี่คนกระนวนมีอยู่นี่อยู่ร้อยเอ็ดมีบ่
อยู่ร้อยเอ็ดก็มีอ้าย
อำเภอไหน
อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเอาที่หลายไร่อยู่บ่ประมาณ
หลายครับหลายครับ
จักประมาณจักไร่
โอ้หลายคักอ้ายหลาย
จักไร่แล้วก็ตอบมา พอลอยไรวะ
โอ้หมื่นหมดแล้วครับ
หมื่นไร
หมื่นไร
ฮะ
หมื่นครับ
หมื่นไรเลยนะโอ้ไอ้หันหน้ากล้องมานี่นี่ เออกูเริ่มจิปวดหัวเลย
หมื่นไร่
ไปเป็นหมื่นไรแล้วนี่นี่
เป็นไงวัสดุลงใส่
เออนี่พ่อบอกมันถอยมานี่
ลงพี่บ่
เออ มานี่มาสั่งอยู่นี่
อ่า
นี่มันถอยของปูนมามันยกมานี่ เอ่อสรุปแล้วมึงก็คือสิไปใส่ก่อน
บ่ได้ไปไสว่ามันดินน้ำอ้าย
มึงสิเล่นหยังกับกู
บ่แม่นอ้ายผมไหม
ตกลงมึง
ผมผมไปหาอ้ายที่เพิ่นรู้จักกันอยู่คัดตะมู
เอาสรุปแล้วสรุปเลยสรุปเลยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงลูกพ่อคุยธุระก่อน
จะบอกเลยเรากินเถอะ
เออโอเคเอาสรุปเลยคือมือนี่ที่มึงมานี่หอบเสื้อผ้ามานี่ เดี๋ยวกูถามมึงก่อนมึงกินข้าวกินน้ำหรือยัง
กินลูกศิษย์มื้อเช้า
ข้าวกินแล้วบ่
บ่ครับผม
เอ้ยเบล มึงย่างไปเอากะทิข้าวกับ
ผมลดน้ำหนักอ้ายผมลดน้ำหนักอยู่ครับ
ทอดมัน โอ้ลดน้ำหนักว่าต้องสั่นไม่ต้องลดน้ำหนักอ๋อกำลังไดเอทเลยเนาะ
ผมกำลังอั่น
สิไปเป็นหยังลดลดเพื่อจะไปเป็นหยัง
ว่าร่างกาย ผม เอาร่างกายไหมอ้ายมันผม ผมอยากเรียนผมผมอยากเรียน
อ๋อบ่กินเนาะกินน้ำใช่บ่
ไอ้กินนะครับน้ำ
เออไปเอาน้ำมาขวดนึงในตู้เย็นเออ อ่าสรุปง่ายๆเบียกกูหลายด้วยมึงต้องการแบบไหนยังไหนจากกู
บ่ได้หยังไงได้มาเล่นนำอ้ายก็ดีใจครับ
แม่นบ่
ครับ เห็นอ้าย
มาแต่อำเภอไหน
เห็นอ้ายเฮ็ดเมืองเที่ยวครับ
บ่เอามาแต่อำเภอไหนนี่
ผมมาแต่วังสามหมอ
วังสามหมอ วังสามหมอนะครับมีทีอยู่กับนวลร้อยอ่ามีทีร้อยเอ็ดหมื่นไรหอมเด้อครับ
เปลี่ยนหม้องไง เปลี่ยนหม้องไปเรื่อย
วังสามหมอเนาะ
ครับ
เปลี่ยนหม้องไปเรื่อยวะ
ชื่อนาย
ผมนครดาวหาย
นครดาวหายเนาะเนาะอ่าพี่น้องครับดาวคอนดาวหายตอนนี้อยู่น้ำผมเด้อ
นครดาวหาง
สิกลับเลยบอหรือสินอนนี่
แม่นอยู่บ่
ผมว่าผมอยากอาบน้ำไว้ผมขอ
เอกสารแม่นบ่แม่นนครดาวหาง
ฮะ
นอนไว้จักคืนนะครับ
เอียงก่อนนะ
ขอนอนไว้จักจักคืนเนี่ยครับ
ขอนอนกูจะขึ้น
ครับ
ได้
ได้ได้บ่เนี่ยครับ
ขันมึงขอนอนกูก็ให้นอน มึงสิแล่นอ้อมทุ่งนากูเหรอมึงจะไปปีนกุ๊กไม่แล้วห้องโอโอเกเกเลย อ๋อบัตรประชาชนทะเบียนบ้านมึงก็ถ่ายมาหลายแต่บัตรทะเบียนบ้านมึงเอาไปสมัครงานหมดหรือเอาไปยัง
เอาเอาไว้ซื้อครับ
ชื่อหยังแม่นอยู่บ่
ฮะ
เอาไว้ซื้อครับแล้ว
มาดูนี่ค่ะน้อง
อืม นครดาวหาย อ๋ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปแป๊บนึงลูกพ่อคุยธุระแป๊บนึง โอ้มึงถ่ายบัตรมาเป็นร้อยเป็นเป็นตัวนี้ สรุปแล้วมึงสินอนจะคืนเนาะ
ขอนอนใหม่คือ
เออเบลให้มานอนน้ำเด้อ
ครับผม
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งเขาเบิ่งน้ำสามปลามันกินน้ำ
โอเค
กินน้ำไม่อิ่ม แล้วก็ปลายทางต่อไปสิไปทางไหนต่อ
ผมเรียนได้แล้วผมจะกลับบ้านเลยครับ
กลับบ้านเนาะ อ่า ปกติเคยกินยาประสาทวะ
กินเลย
กินอยู่แม่นบ่เป็นโรคประสาทวะ
มันแตกไหมไอ้ผมมาเห็นเลยนี่
ฮะ
ผมมาเห็นล่ะอันที่ผมจะซา
หายังเห็น
ออกเราออกยา
เป็นหยัง
มันเป็นบ้า
เป็นบ้าบ่
ครับเป็นบ้าเลยได้ออกเราออกยานะมันครับผมไม่ได้เรียนหนังสือเด้
บ่ ใครเป็นบ้า
มันจะแตกผมนี่เดียวเป็นบ้าครับ
บ่แตกแบบไหน
มันจะจิตวิญญาณแตกออกมาเหมือนเลยกินหยังบ่ได้
เออ
ออกคือออกเบิดมันจะเถียงกันไปมาเลย
เออ
ผมไปไอ้เฮ็ดงานอยู่จันทบุรีก็เฒ่าแก่
เออ เออ
แต่ผมนำหาวิธีกินในร่างกายผมมันจะกินยาก
เออ
แต่ที่นี่ผมไปเห็นอยู่จันทบุรีมันนั่งกินข้าวแดกอุทวดอยู่ผมเลยจำได้อยู่ในวิทยาลัยเกษตรมหาสารคามนะ
เออ เออ
ผมอาจารย์ให้ออกเราออกยาอย่างนั้นเรื่องราวเก่าผมก็เลย
เออ
ขอไปนี่
เออ
เข้าไปถือเบิดเนาะ
ถึงยังล่ะ
ถือว่า ผมกินหยังก็ได้บัดนี้
อืม
เออ
กูเริ่มมึนหัวกับมึงเลย
มัน ผมลืมไปเบิดเลยได้
กูก็สิเป็นบ้านะมึงกูยังดอกประสาทกูแดกเลยตอนนี้ เออ ปวดหัว เอาเอาเป็นว่า นั่งพักผ่อนเท่ามีแห้งเด้อ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนอนอยู่นี่ก็ไปจะคืนพักผ่อนจะคืนกูสิโตนศาสตร์มึง นี่เบอร์บัตรมึงเลยเนาะ
ครับ
เอากูขอไว้แผ่นหนึ่ง กูขอได้บ่
ครับ
ขอเนาะ นครดาวหาย ตำบลวังสามหมออำเภอวังสามหมออุดรธานีสี่สิบหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งครับวังสามหมอ ครับมาเที่ยวนะยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับน้องนุ่งอยู่แล้วกระสอธรรมดากระฟังเอาซ้ำที่เห็นน้ำกันแหละครับ เออไม่อยากอธิบายหลาย แต่ก็เลี้ยงดูคือเขา น้ำเขาให้กินเขาก็สู้กินแต่ว่าบ่กินว่าซั่นไดเอทว่าซั่น
เงินตั้งสี่สิบล้านยังใช้เบิดเนาะ <laughs>
เฮ้ยคันมึงพอเงิน
ผมมักแต่คาสิโน
ที คันพอเงินสี่สิบล้านก็หมื่นไรแบ่งกูใส่กินจักร้อยหน่อยเด้อ
ครับ
ได้เนาะ
ได้ได้
อาจับมือ ไปเดี๋ยวพักผ่อนเฮ็ดเวียกเป็นอยู่บ่
เฮ็ดได้ครับ
ฮะ
เฮ็ดได้ครับ
เฮ็ดได้อยู่แม่นบ่เดี๋ยวยังไงกูให้มึงสองร้อยมึงเอาขาดมาขาดหญ้าหมองเขาตัดซอยหน่อยเด้อ เนาะโอเคเดี๋ยวมื้อแลงนอนกับอ้ายได้แต่งข้าวสู่กินแล้วมื้ออื่นค่อยเดินทาง เนาะ อ่ะไปเดี๋ยวกระเป๋าว่างไว้นี่ล่ะอ่ะพี่น้องครับแต่ละมือก็ยังสิละครับ ครับ <laughs> ยังเห็น มาได้ใส่อีกมาบางนี้ก็ยังอยู่เลยครับนี่บางนี้
ครับสวัสดีครับ
นครพนมบางนี้ได้เบียกอยู่ครับเพิ่นนี่ได้เบียกมีใส่ได้เดือนเดือนเนาะเป็นอยู่ถึงเดือนยัง
ครับผม
เดือนแล้วเนาะได้เงินเดือนแล้วได้เงินเดือนแล้วอ่าร้องเพลงก็
ว่า
ใส่ใครก็เหี่ยวใส่สังกะสีอยู่ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับจวดครับ